แล้ว
วันนี้นะครับ เราจะมาโชว์วิธีการชาร์จ
โอ้โห
ตัวหุ่นยนต์ม่านนะครับ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
หุ่นยนต์ม่าน
โอ้ อะไรหลุดแล้วเนี่ย
อัจฉริยะนะครับ Smart Curtain Robot
รูบะ
ใช่ ก็ เราจะไม่เอาตัวมันออกมานะครับ ซึ่งมันยุ่งยาก
ไม่เอามันออกมาไหมครับ
เราจะใช้วิธีนี้ ผมจะใช้วิธีนี้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ย ร้านไอติมพังเลย โอ้โห
ก็คืออันนี้เป็นสายชาร์จ
โอ้โหแล้วกันนี้แรง
แม่เหล็กนะครับ
โอ้ รีบไปเลยโอ้โห
สายชาร์จแม่เหล็กหัวมันก็จะ
สุดยอดมาก โอ้ตอนนี้แรงมากเลย
ถอดได้อย่างนี้นะครับ นี่
น้องดีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเงียบๆก่อน ผมก็จะ USB Type C นะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเลย ในนี้เลย
เก็บเสกเอาไปเลย
หัวมันก็หมุนได้ เนี่ย เป็นอย่างนี้
ไม่ได้
แล้วก็ หมุนได้ให้ตัวได้นะครับ
โอ้ ยโอ้ย โอ้โหทุกคนบินเลย โอ้โหชน
เขาบิดมาแน่นมาก ก็
โอ้
เราจะได้ไม่ต้องถอดตัวม่านออกมานะครับ
โอ้
ไม่งั้นเวลาเราถอดตัวหุ่นยนต์ม่านนี่ออกมานะครับ มันก็จะ
อาจจะนะครับ
ยุ่งยาก
คนดูนะครับ
โอเค แล้วเราก็เอา ตัวนี้นะครับ จิ้มไปเลย
เดี๋ยวนะคะ
แล้วเราก็มาเสียบกับ power bank นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีปลั๊ก ใกล้ๆเราไม่มีที่ชาร์จแน่นอนนะครับ
โอ้ยนี่แรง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 
ส่วนมากจะ ไม่ค่อยมีที่ชาร์จใกล้ๆพวกตรงหน้าต่างอะไรกันอย่างนี้นะครับ
วี
ถ้ามีถึงมีก็ต้องใช้สายยาวนะครับ ถึงจะไปเสียบถึงปลั๊กได้ก็ผมก็ใช้เป็น power bank เอา
โอ้ ย
แล้วก็ หาที่วางใกล้ๆครับ วางไปเนี่ยครับ ก็ชาร์จเรียบร้อย ตัวนี้
การดบ
ก็เสียบเอาไว้เลยครับ ตัวแม่เหล็กตัวเนี้ยเราก็ดึงออก อย่างนี้ครับ
กระเปิด
<coughs> เวลามัน ขออภัยครับ เนี่ย เวลามัน เต็ม ไฟน่าจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ไม่ก็ดับไป ผมจำไม่ได้ ไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อยนะครับ ชาร์จทีนึงก็ใช้ได้นาน ก็เนี่ย อย่างนี้ครับ สะดวกมาก นี่หมุนได้ นะครับ ถ้าเป็นสายธรรมดา จะหมุน ไม่ได้นะครับ ถึงเป็นสายหัวที่มันงอเป็นตัว L ก็เสียบไปแล้วก็มันก็จะฝืดนะครับ อันฝืดแบบเนี้ยครับ แต่อันเนี้ยหมุนได้ทำให้ ลงมาอย่างเงี้ย สายไม่หัก ตรงนี้สายไม่ต้องรับแรงตรงนี้นะครับ
ไหลมันนะ
ก็จะ ช่วยให้สายมันทนได้ ใช้ได้นานมากขึ้นครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ใช่แล้วจ้า